ถ้ามีปัญหาตรงไหนก็คือสามารถแบบสอบถามได้ตลอดจะหาทางช่วยแก้ไขอะไรอย่างนี้ก็คือไม่ได้ทิ้งลูกศิษย์ สวัสดีค่ะ ก็ชื่อจิตรดานะคะ หรือเรียกว่าโจโจ้ทำแบรนด์ระดาแบรนด์ค่ะ เป็นเสื้อผ้าสำหรับสาว plus size ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ทางเราดีไซน์แล้วก็ออกแบบเองมาให้เหมาะสำหรับสาว plus size อย่างนี้ แล้วก็จะเป็นพวกรองเท้าบ้างมีอ c เซสซอรี่เสริมมาบ้างนิดหน่อยค่ะ ไม่เข้าใจเรื่องแพลตฟอร์มของการยิง ad หรือว่าในตัว Facebook ที่แบบไม่ไม่ค่อยคล่องจับจุดไม่ค่อยถูกก็เลยมา consult กับทางคุณกิมว่าเออควรไปแนวไหนดีของธุรกิจ แล้วก็การยิง ad อะไรอย่างนี้คุณกิมก็แนะนำแล้วก็สอนก็เลยเริ่มเรียนมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลังจากที่มาเรียนกับคุณกิมก็คือเข้าใจระบบการทำงานของพวกแพลตฟอร์ม online มากขึ้นทำให้เราจับจุดถูกว่าเราจะต้องหา target ลูกค้าแบบไหน แล้วก็ product อะไรที่เราควรจะทำออกมาเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือได้ทั้งลูกค้ามากขึ้น ได้ความรู้มากขึ้นจากทางคุณกิมค่ะ โรงเรียนแค่ private เลยอะค่ะ เป็น private class เรียนตัวต่อตัวก็เรียนการยิง ad ใน Facebook การแบบว่าเข้าถึงให้เข้าใจระบบของการทำงานแพลตฟอร์ม online มากขึ้น เราก็เข้าใจการทำงานของระบบพวกนี้มากขึ้นทำให้เราจับจุดมากขึ้น ได้ target ลูกค้าที่เหมาะสมกับเรา แล้วก็ยอดขายก็คือเพิ่มขึ้นค่ะ ก็แนะนำคุณกิมเพราะว่าคุณกิมก็คือให้ความรู้เต็มที่ แล้วก็ถ้ามีปัญหาตรงไหนก็คือสามารถแบบสอบถามได้ตลอด คุณกิมก็จะหาทางช่วยแก้ไขอะไรอย่างนี้ก็คือไม่ได้ทิ้งลูกศิษย์มีปัญหาอะไรก็คือสามารถปรึกษาได้ตลอดคุ้มค่ะ